รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย AIS 4G Advanced Isuzu Mu X Perspective ในคืนนี้ครับเรามาอยู่กันที่ท้องทะเลอันดามันของประเทศไทยนะครับซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นท้องทะเลที่ติดอันดับโลกในเรื่องของความสวยงามกับโลกที่อยู่ภายใต้ท้องทะเลผืนนี้แหละครับ และที่สำคัญในวันนี้แขกรับเชิญของเรานัดผมไว้แล้วที่จะพูดคุยกันนะครับซึ่งเขากำลังรอผมอยู่บริเวณใต้น้ำแห่งนี้แหละครับตามผมไปคุยกับเขากันเลยครับ และที่เปิดต้องลงมาหาแขกรับเชิญถึงใต้ท้องทะเลอันดามันแห่งนี้ก็เป็นเพราะว่าเขาเป็นครูสอนดำน้ำที่มีดีกรีเป็นถึง Miss Scuba International ปี 2012 ครับโดยที่เขาจะใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับการต้อนรับนักท่องเที่ยวเข้าสู่โลกใต้ท้องทะเลและจากการที่ผมได้เรียนดำน้ำกับเขาผมไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมเขาถึงได้ตำแหน่งนี้มาเพราะว่าสามารถสัมผัสได้ถึงความเป็นมิตรและความอัธยาศัยดีที่เขามีต่อคนที่มาเรียนดำน้ำถือได้ว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่มีคุณสมบัติของการเป็นเจ้าบ้านที่ดีให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมเยือนเกาะภูเก็ตคนหนึ่งเลยล่ะครับและที่เห็นเปอร์สามารถดำน้ำได้แบบนี้ก็เพราะได้รับการดูแลและการฝึกสอนจากแขกรับเชิญของเราในคืนนี้ครับครูเจมี่ปิยดามนมณีรัตน์ และการเดินทางมาถ่ายทำในครั้งนี้เปิร์และทีมงานได้มาพักที่วิลล่าโซลิจูดภูเก็ตกันนะครับซึ่งต้องบอกว่าห้องพักที่นี่กว้างขวางมากๆเลยล่ะครับและถือว่าเป็นพูลวิลล่าแห่งเดียวที่สามารถเห็นวิวทิวทัศน์เมืองภูเก็ตจากระเบียงห้องที่ผมพักแบบนี้ด้วยนะครับการที่ได้มาพักผ่อนสบายๆในโรงแรมที่มีบรรยากาศดีๆแบบนี้ก็ทำให้พวกเรามีสภาพร่างกายที่พร้อมที่จะไปเรียนดำน้ำกับครูเจมี่กันแล้วล่ะครับ สวัสดีครับโอ้โหได้เจอแล้ว
สวัสดีค่ะ
Miss Scuba Universe ใช่ไหมครับ
International ค่ะ
อ๋อ International
<laughs> ยังไม่ถึง Universe ยังเป็นแค่ International อยู่
ทราบมาว่าชาวต่างชาติเนี่ยให้ความสนใจว่าอยากจะมาเรียนดำน้ำกับ Miss Scuba International เยอะมาก เราก็เลยเป็นผู้ชายเหมือนกัน เพราะ
<laughs>
ขอมาเรียนด้วยหน่อย คุณเจมี่ก็บอกว่ามาเลย ไม่ต้องมีทักษะใดๆ สามารถเรียนได้แล้วก็จะพาไปดำได้เลย จริงเหรอครับ
ใช่แล้วค่ะ มันจะมีอยู่ 2 แบบ ก็คือคนที่ดำเป็นแล้วก็คือ Certified Diver มี
ครับ
license อันนั้นเราก็จะพาไปแค่ Fun Diving หรือว่าถ้าใครที่ยังไม่เคยดำน้ำมาก่อนเนี่ย ก็ไม่เป็นไร
อืม
เราสามารถทำ Discover Scuba Diving Course เราก็สอนทักษะbasic แค่ 4 skill ที่จะไปทำในน้ำ ถ้าทำผ่านเราก็ไปดำได้เลย ข้อจำกัดก็คืออย่างมากสุดเนี่ยนักเรียน 4 คนต่อคุณครู 1 คน ไปได้ไม่เกิน 12 เมตร
แต่วันนี้จะได้ไป
แต่วันนี้เปอร์ก็จะได้ไป
อย่างน้อยได้ลงไปใต้น้ำก็เดี๋ยววันนี้จะได้รู้ว่าโลกใต้น้ำเป็นยังไงนะครับที่ชาวต่างชาตินักท่องเที่ยวให้ความหลงใหลในทะเลของประเทศไทยเป็นอย่างมาก
ค่ะ
ทะเลอันดามันเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
โลกมันสวยมากเลยใช่ไหม
สวยมากเหมือนอีกโลกหนึ่งเลยค่ะ
จริงป่ะ
พอไปอยู่ใต้น้ำเนี่ย ทุกอย่างมันเงียบ เราได้ยินแต่เสียง bubble เสียงหายใจของตัวเอง
เสียงฟองอากาศ
ใช่ ใต้น้ำเนี่ยมีแต่ปลา ทุกอย่างมันมีชีวิตปะการังก็เป็นสิ่งมีชีวิต แต่ละวินาทีทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงหมด
โดยปกติแล้วเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยมีชาวต่างชาติเข้ามาเรียนดำน้ำกันเยอะไหมครับ
ตั้งแต่เป็น instructor มาเกือบ2 ปีละ
ครับ
เคยสอนคอร์สคนไทยหนึ่งครั้ง
คนไทยสอนครั้งเดียวนี่ผมเป็นครั้งที่สอง
ขอแค่ครั้งเดียว ครั้งที่สองนอกนั้นจะเป็นชาวต่างชาติหมดเลยค่ะ
อ๋อ ครับ ผมไม่เคยเรียน ผมต้องเตรียมตัวยังไงบ้างครับ
เดี๋ยวเราก็ต้องมาลองอุปกรณ์ เพราะว่าอุปกรณ์จะมีหลายไซส์นะคะ ก็ต้องเลือกให้ฟิต มันจะได้เพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
โอเค
อันแรกที่เตรียมไปให้แล้วก็คือเป็น regulator คือที่ที่เราจะหายใจที่ต่อกับถังอากาศนั่นเองเดียว
อันนี้คือที่ผมใช้ อันนี้คือสำรองใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ อันนี้สำหรับเกิดเหตุฉุกเฉิน
ให้เพื่อนใช้
ให้เพื่อนใช้หรือว่าถ้าหากว่า second stage ของเราเนี่ย
เสีย
มันเสียเราก็ยังมีสำรอง weight belt ก็คือสำหรับใส่
ครับ
weight ตะกั่ว mask นะคะ
แมส
เลือกสีเหลืองให้เลย
โอเค
<laughs> ต่อไปเป็น BCD อันนี้ก็เป็นแจ็คเก็ตที่จะช่วยให้เวลาอยู่บนผืนน้ำเนี่ยสามารถลอยได้ไม่ต้องเตะมันเหนื่อยใช่ไหมคะ แล้วก็ใต้น้ำเนี่ยจะทำให้เรา neutral ก็คือ
คุณผู้ชมครับผมระหว่างที่ผมคุยอยู่เนี่ยผมไม่รู้มีสมาธิเปล่าผมกำลังอยู่กับครูสอนดำน้ำที่สวยที่สุดในโลก
ไม่จมไม่ <laughs> BCD ใส่ตอนแรกก็จะมีเป็น cummerbund ตรงนี้นะคะ แล้วก็ waist strap หลังจากนั้นก็ shoulder strap จะดึงลงก็คือจับห่วงตรงนี้แล้วก็ดึงลงมา อันสุดท้าย chest strap โอเคค่ะ
โอเคครับ
ดูหล่อเลยนะ
อ่า
<laughs> ที่ต้องใช้ก็คือฟิน
ครับ
โอเค ให้เลือกสองสี ก็คือมันจะต้องแน่นแต่ว่าไม่แน่นมาก ลองยกเท้าขึ้นมาแล้วก็กระดิกเท้าอย่างนี้ เหมือนเวลาเตะขา หลุดไหม
ไม่หลุดครับ
ได้ไหม
โอเคครับ
โอเคครับ แล้วก็ต่อไปอาจจะมีเซ็กซี่นิดนึงนะคะ เป็นการลอง wetsuit
เซ็กซี่หมายถึงว่าต้องเปลี่ยนชุดใช่ไหมครับ
ต้องเปลี่ยนชุดใช่
อ๋อ
โอเค น่าจะเป็นไซส์ M
โอเคครับ โอเคไหมครับ
ใหญ่นิดนึง
ใหญ่ไปไม่ฟิตใช่ไหมครับ
ใช่ เพราะว่ามันต้องฟิตไม่งั้นน้ำเข้าแล้วมันหนัก
อ๋อ
จุดประสงค์ก็คือมันช่วย
อย่างนี้น้ำเข้าแน่นอน
กัน ใช่ เดี๋ยวจะมีเปลี่ยนเป็น
งั้นต้องไปเปลี่ยนอีกไซส์
size I size S size I
ไซส์ S โอเคโอเคครับ
มึน <laughs> โอเค
เมื่อเตรียมอุปกรณ์ดำน้ำเสร็จแล้ว ต่อไปเราก็ต้องรอรถมาขนอุปกรณ์และรับนักท่องเที่ยว เพื่อไปลงเรือกันที่ท่าเรือครับ
Alright, you guys are ready. Please take a seat on the big truck.
สวัสดีครับ
You diving today? You're snorkeling.
Yeah.
Good as well.
Diving is no.
My first time. My first time.
Yeah, but it's good. It's okay. But
<laughs>
snorkeling is better.
So he go diving today.
Yeah.
Yeah, my first dive.
This is Gera.
Garage. Her, nice to meet Garage.
Nice to meet
How many years you been diving, Gera?
49 years.
49 years already. So you tell me your age already.
<laughs>
66.
<laughs> 66? Wow. You look younger.
Look the hair.
No, you look younger. You look younger. Diving made you look younger, right?
Yeah, that's make you healthy, hold you healthy.
You're happy.
That's make you fit and happy.
Diving check customer, please follow us this way.
I walk too slow.
Hey guys, before you step onto the boat, please take off your shoes, leave it on the blue bucket here. Grab a life jacket. โอเค คนสุดท้าย
<laughs> Last man. และตอนนี้เปอร์และนักท่องเที่ยวก็ได้ขึ้นเรือที่จะพาไปยังจุดดำน้ำเรียบร้อยแล้วล่ะครับ โดยระหว่างที่เราเดินทางนั้น ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยแนะนำกฎกติกาและก็มารยาทในการดำน้ำเพื่อความปลอดภัยของทุกคนด้วย ส่วนมือใหม่อย่างผมนั้น ครูเจมี่ก็ต้องแนะนำวิธีปฏิบัติตัวในการดำน้ำที่ถูกต้องก่อนที่ผมจะลงไปดำน้ำในทะเลกันจริง ๆ ครับ
เวลาเราลงไปใต้น้ำเนี่ยสิ่งที่มีผลกระทบต่อตัวเราก็คือความดัน ยิ่งลึกความดันยิ่งเพิ่ม ในร่างกายของเราเนี่ยก็จะมี air space หลาย ๆ ส่วนที่เราจะต้อง equalize อันแรกจะเป็นที่ปอด
ครับ
เราสามารถปรับความดันได้ง่าย ๆ หายใจธรรมดา เวลาเราหายใจใต้น้ำเราหายใจเข้าออกทางปากตลอดสิ่งที่สำคัญที่สุดในการ
อ่า
scuba diving คือห้ามกลั้นหายใจ เพราะเวลาเรากลั้นหายใจเนี่ยตัวเราก็จะลอยขึ้นยิ่งตื้นเนี่ยความดันอากาศมันน้อยลงทำให้อากาศมันพองตัวมันขยายตัวมากขึ้น แต่ว่าปอดของเราเนี่ยสามารถขยายได้ไม่มาก ปอดแตก
จะฉีก
ใช่ปอดฉีกได้เลยนะคะอีกหนึ่งair space ก็จะเป็นที่หูขึ้นลิฟต์ใช่หูอื้อ
หูจะอื้อ ครับ
การ equalize ก็มีหลาย ๆ วิธีนะคะ ก็คือการอย่างแรกที่คนใช้มากที่สุดก็คือบล็อกจมูก แล้วก็เป่าลมออก มันก็จะไป equalize air space ในหู นะคะ
เพิ่มแรงดันข้างใน
ใช่ใช่ไปเพิ่มให้
ให้เท่ากับข้างนอก
ออกข้างนอกจะได้ไม่เจ็บ ก็จะมีสัญญาณมือ ถ้าอย่างนี้คือโอเค
โอเค
ถ้าเจมี่ทำให้เปอร์เป็นคำถาม ที่เปอร์จะต้องตอบ เพราะเราอยากจะ
โอเคไหม
ใช่ เราอยากจะ make sure ว่าโอเค
เช็ค
you okay นะ you enjoy นะ ไม่ได้แบบอึดอัดหรือว่าอาจจะ panic ได้ ถ้าไม่โอเคก็ตอบ
ไม่โอเคอ๋อแล้วให้อย่างเงี้ย
problem อันนี้มีปัญหา I love you
อย่างงี้ I love you
<laughs> ที่ดำน้ำวันนี้ห้ามจับห้ามแตะต้องอะไรทุกอย่างใต้น้ำถ้าหากว่าการทรงตัวมีปัญหาหรืออะไร จับเจมี่ได้ ไอสิ่งที่คุณไปจับเนี่ยบางอย่างมันเป็นพิษนะคะ
ไม่รู้เป็นพิษเปล่า
จะเป็นอันตรายต่อนักดำน้ำเอง แล้วก็อย่าไปไล่ปลา ปล่อยให้เขาอยู่ตามธรรมชาติของเขานะคะ ไม่ใช่โอ้โหเห็นนีโม่เนี่ยไล่ใหญ่เลยอะไรอย่างเงี้ยมันยิ่งทำให้เขากลัว เหมือนเราเข้าไปอยู่ในโลกของเขาเราก็ควรที่จะ respect เราควรที่จะเคารพพื้นที่ของเขา
จริงๆครูเจมี่นี่ชอบดำน้ำมาตั้งแต่เด็กเลยป่ะครับ
เป็นคนที่ชอบน้ำมาตั้งแต่เด็กค่ะ
ชอบน้ำนี่คือสระว่ายน้ำ
ใช่ใช่
เดิมทีเป็นคนภูเก็ตป่ะครับเอาคนกรุงเทพ
กรุงเทพค่ะ ใช่ ใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ที่กรุงเทพ แต่ว่ามีช่วงเวลา ตอนประมาณ 8-9 ขวบมั้งที่ย้ายลงไปอยู่ตรงประจวบตอนที่อยู่ที่นั่นเนี่ยทุกเสาร์อาทิตย์ก็จะไปหัวหิน พอเราไปแล้วเรามีความสุขมากอะแล้วทั้งอาทิตย์เราก็คือจะแบบตั้งตารอวันเสาร์อาทิตย์เพื่อที่เราจะได้ไปทะเล
ไปแล้วมันมีความสุขยังไงครับ
เหมือนได้เล่นน้ำได้เห็นปลาได้อยู่ในแดดแล้วแบบอยู่กับธรรมชาติ
อืม
เราก็เลยมีความสุข เวลาอยู่ที่คอนโดเนี่ยก็สระว่ายน้ำตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยนะยันดึกเลย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยจนแบบพ่อแม่ต้องมาตามไม่ขึ้นไปจากสระเพราะว่าไม่กินข้าวไม่อะไรพอย้ายกลับมาอยู่กรุงเทพเนี่ยด้วยความที่เราว่ายน้ำเป็นอยู่แล้วเราก็ฝึกไปเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฝึกเอง
ใช่ใช่กลับมากรุงเทพอยู่ที่โรงเรียนเทพสำริดเขาก็มีชื่อเสียงเรื่องทีมนักกีฬาว่ายน้ำตอนเย็นวันหนึ่งก็เลยไปจอยเขาว่าโอเค ขอฝึกด้วยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ให้ลองว่ายดูแล้วเขาก็โอเค มาฝึก
เลยกลายเป็นนักกีฬาว่ายน้ำประจำโรงเรียน
เป็นนัก ใช่ก็ฝึกอยู่กับทีมนักกีฬาว่ายน้ำ
แล้วได้ไปแข่ง
แข่งในระดับโรงเรียนค่ะตอนนั้นยังไม่เก่งเพราะว่าที่ทีมของที่โรงเรียนเนี่ยมีนักกีฬาทีมชาติเลยนะแต่ว่าก็ไม่ได้ฝึกเป็นนักกีฬาแล้วก็เลยค่อยๆ เริ่มมาเป็น ชอบ free dive อย่างเวลาเราไปเที่ยวเริ่ม backpack เที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะตั้งแต่อายุ18แล้วแหละเริ่ม backpack เที่ยวก็จะคอยหาที่แบบไปตามหาดไปตามเกาะไป snorkeling trip
มันพัฒนาต่อไปสู่การ backpack ได้ไงฮะส่วนใหญ่ผู้หญิงหลายคนนะผมเชื่อว่าอยากจะออกไป backpack แต่ว่าด้วยความที่เป็นสุภาพสตรีอ่ะเขามักจะคิดว่าเขาไม่ปลอดภัยนะถ้าเขาจะออกไป
อืม อืม
backpack คนเดียวหรือไปไหนๆคนเดียว
ค่ะ
เราไม่มีความรู้สึกแบบนั้นเลยเหรอครับ
ไม่นะรู้สึกว่ามันมีอะไรที่น่าค้นหามันมีความสงสัยมากกว่าความกลัว ตอนนั้นก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะเลือกเรียนอะไร ก็เลยเรียนที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพคณะมนุษยศาสตร์ภาษาเอกภาษาอังกฤษ แต่ยังไม่รู้ว่าจบไปแล้วอยากจะไปทำอาชีพอะไร ก็เลยเรียนที่ง่ายๆเข้าไว้ให้ได้ใบปริญญาแค่นั้นแหละ แต่พอเข้าไปเรียนมันไม่ใช่อะสิ่งที่เรียนมันมีคุณค่ามันมีความรู้แต่มันไม่ใช่สิ่งที่เราสนใจ ก็เลยบอกคุณแม่ขอออกจากมหาวิทยาลัยก่อนนะ มาค้นหาตัวเองก่อนว่าหนูอยากจะทำอะไร เพราะว่าเรียนตอนนี้ไปอ่ะมันไม่ได้ใช้แน่ๆเรียนเพราะเหตุผลที่มันไม่ถูกต้อง
เป็นนักดำน้ำเฉยๆมันต่อเนื่องเป็นครูสอนดำน้ำได้ไงครับ
ไปเรียนดำน้ำจำได้ว่าเรียนคอร์สที่เกาะเต่า แต่ตอนนั้นเนี่ยแฟนเก่าเป็นคนสอนให้ เวลาเรียนดำน้ำเนี่ย Open Water มันจะต้องลงสระก่อนเป็น Confined Water ลงสระครั้งแรก ลงไปนั่งใต้น้ำแล้วก็สูดหายใจจาก regulator ครั้งแรก ติดเลย มันเป็นความรู้สึกที่ดีมากที่เราเฮ้ย เรามีวิธีที่จะอยู่ใต้น้ำได้นานขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ย ได้เห็นปลาเพื่อนเพื่อนของเราที่เราแบบชื่นชอบอะไรอย่างเงี้ย หลังจากนั้นก็ออก Open Water dive แรกลงไปแล้วก็มีฝูงปลาฟูซิเลียสีเหลืองๆ เราไปอยู่ใต้เขาอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ว่ายข้ามหัวไป ไอ้ moment นั้นแหละเป็น moment เปลี่ยนชีวิตเป็นจุดเปลี่ยนเลยก็ว่าได้ว่าแบบมีความสุขมากแค่แบบไม่กี่วินาที แต่ว่าเรารู้สึกว่ามันแบบ last forever อะไรอย่างเงี้ยเรามีความสุขมากก็เลยอยากที่จะเป็นคนที่โชว์ความสุขเหล่านี้ให้กับคนอื่น ขึ้นมาจาก dive นั้นปุ๊บบอกแฟนเลยบอกว่า I want to be a dive instructor.
ต้องบอกว่าการที่ครูเจมี่ทิ้งชีวิตนักศึกษาเพื่อมุ่งสู่โลกใต้น้ำนั้นทำให้ครูเจมี่ได้มีโอกาสพบเจอประสบการณ์ใหม่ๆมากมาย เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาฟังประสบการณ์เหล่านั้นของเธอกันครับ